หนุ่มสาวเมื่อเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ มักมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก และสนใจเพศตรงข้ามมากขึ้น เพื่อเป็นการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม และลดโอกาสการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ทุกคนจึงควรรู้จักวิธีการป้องกันที่ถูกต้องและปลอดภัย เพื่อการมีสุขภาวะทางเพศที่ดี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คือโรคติดต่อจากบุคคลหนึ่งไปสู่บุคคลอื่น ๆ โดยการมีเพศสัมพันธ์ หรือการสัมผัสทางเพศ วิธีการคุมกำเนิดแต่ละวิธีมีประสิทธิภาพแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้วิธีคุมกำเนิด ตั้งแต่ประสิทธิภาพสูงไปจนถึงประสิทธิภาพต่ำ อัตราการตั้งครรภ์น้อยกว่า หนึ่ง ต่อสตรี หนึ่งร้อย คนในเวลา หนึ่ง ปี ยาฝัง หมันชาย หมันหญิง ห่วงอนามัย อัตราการตั้งครรภ์ หกถึงสิบสอง ครรภ์ต่อสตรี หนึ่งร้อย คนในเวลา หนึ่ง ปี ห่วงอนามัย ยาเม็ด แผ่นแปะผิวหนัง วงแหวนคุมกำเนิด หมวกครอบปากมดลูก อัตราการตั้งครรภ์มากกว่าหรือเท่ากับ สิบแปด ต่อสตรี หนึ่งร้อย คนในเวลา หนึ่ง ปี ถุงยางอนามัยชาย ถุงยางอนามัยหญิง ฟองน้ำคุมกำเนิด ยาฆ่าสเปิร์ม หลังภายนอก นับวันปลอดภัย รักอย่างปลอดภัย ให้โอกาสถุงยางอนามัย เป็นเกราะป้องกันภัยให้คุณ เพื่อคุณและคนที่คุณรัก
ฉันว่าท้องแน่เลยอ่ะ ไปดูกันเร็วไปดูกัน
เธอ
อะไรเหรอ
เขาขอนะ
ขออะไรเหรอ
เธอก็รู้เธอจะถามทำไม
อ๋อได้ดิแต่เธอต้องใช้นี่นะ